You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right.
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาจากการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวคันนี้กันนะครับ Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 10 เกียร์นะครับตัว 4x2 นะครับราคาของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับสีนี้นะครับเราไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนที่แตกต่างนะครับกับตัวท็อปนะครับก็จะมีในส่วนของไฟหน้านะครับตัวนี้ยังไม่ได้เป็นไฟหน้าแบบMatrix LED นะครับตัวนี้แต่ไฟหน้าของเรานะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับโคมแบบ Multi Reflector ให้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับเวลากลางวัน ไฟตัวนี้เป็นไฟ C Cam นะครับตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยเวลาขับขี่เวลากลางวัน แล้วก็เพิ่มในส่วนของความสวยงามให้ด้วยนะครับจุดต่อมานะครับกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานของเราเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ของเราก็จะมีในส่วนของกล้องมองหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าสังเกตนะครับก็จะมีในส่วนของที่ฉีดทำความสะอาดเลนในส่วนของกล้องหน้าให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างของเรานะครับตัวนี้นะครับ กันชนหน้าของเราตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับด้านล่างเราก็จะมีในส่วนของห่วงลากจูงให้นะครับ2ตำแหน่งนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับเราก็มีเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับหรือไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็มีระบบนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับแบบออโต้ให้ด้วยรวมถึงระบบป้องกันการชนคนนะครับแจ้งเตือนนะครับประคองรถให้อยู่ภายในเลนนะครับเรียกว่าครบครันกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดต่อมากันต่อนะครับ ด้านบนฝากระโปรงของเรานะครับตัวนี้เราได้ติดสติกเกอร์นะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับเนี่ยครับฝากระโปรงตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับในส่วนของคิ้วล้อนะครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อเดิมๆนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กของลาย Cosmic นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับมาพร้อมกับยางในส่วนของยาง Hankook นะครับตัวนี้นะครับสเปคยางอยู่ที่ 65/65 นะครับ R18 นะครับล้อเดิมๆของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อขอบ 18 ให้อยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราได้เปลี่ยนยางนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นยาง all terrain นะครับก็สามารถวิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนนะครับไม่ว่าเป็นพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับหรือทางลูกรังนะครับตัวนี้ก็พร้อมใช้งานได้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของแก้มด้านข้างของเรานะครับตัวนี้ก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ 10 เกียร์นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านข้างของเรานะครับตัวนี้กระจกก็จะเป็นสีกาไฟนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างแล้วก็ตัวนี้เรามีกล้องรอบคันนะครับ360 องศานะครับที่บริเวณกระจกด้านข้างนะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยนะครับแล้วก็ บริเวณนะครับเลนกระจกของเรานะครับเราก็จะถ้าลูกค้าสังเกตนะครับ ก็จะมีในส่วนของรูปรถยนต์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ blind spot เวลาใช้งานก็จะขึ้นแจ้งเตือนไฟสีส้มเวลามีมอเตอร์ไซค์นะครับหรือรถยนต์ที่อยู่ในมุมอับนะครับตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ในเรื่องของเวลาเราถอยหลังออกจากช่องจอดนะครับถ้ามีรถนะครับที่กำลังขับผ่านเรามานะครับในขณะที่เราถอยหลังก็จะมีแจ้งเตือนด้วยนะครับในขณะถอยหลังให้เรียกว่าได้ในเรื่องของความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ เบ้ามือจับของเราตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Smart Keyless ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับสามารถล็อกรถนะครับคลายล็อกรถที่บริเวณเบ้ามือจับได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสามารถล็อกรถได้นะครับหรือเราสามารถไขกุญแจนะครับเพื่อเข้าไปในตัวรถก็ได้เหมือนกันนะครับกุญแจของเราก็เป็นกุญแจแบบ immobilizer นะครับป้องกันการโจรกรรมแล้วก็เป็นรีโมทให้ด้วยนะครับสามารถสั่งการล็อกรถคลายล็อกรถได้นะครับ จุดต่อมานะครับด้านบนราวหลังคาเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นแบบสีเงินนะครับแล้วก็มี ในส่วนของรูนะครับเพื่อรองรับในส่วนของแหลกหลังคาด้วยนะครับ คันนี้เราก็ได้ติดฟิล์มรอบคันนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดต่อมานะครับคันนี้เลยที่โดดเด่นนะครับสติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกลายมาว่าพี่อยากได้แบบประมาณแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายรูปเสือนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นชายบันไดของเรานะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเป็นชายบันไดแบบใหม่นะครับตัวนี้ก็ รองรับในเรื่องของน้ำหนักได้ดีนะครับแล้วก็เต็มฝ่าเท้าที่มากขึ้นด้วยแล้วก็สามารถกระชับด้วยนะครับเวลาก้าวขึ้นก้าวลงตัวนี้ก็จะไม่ลื่นนะครับด้านท้ายของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับ sport bar เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับก็เป็นสีกาไฟนะครับที่เพิ่มเติมตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของราวเหล็กตรงนี้นะครับที่เป็นแบบสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ต่อเลยนะครับตัวนี้บันไดด้านข้างนะครับเวลาเราก้าวนะครับขึ้นหยิบของนะครับภายในตัวรถนะครับก็สามารถเหยียบตรงบันไดด้านข้างตัวรถได้เลยนะครับสำหรับไฟท้ายของเรานะครับตัวนี้ไฟท้ายของเราเป็นแบบ LED ให้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ blind spot ให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ของหลังด้านหลังของเรา มาพร้อมกับในส่วนของกันชนท้ายนะครับตัวนี้กันชนท้ายก็จะเป็นสีกาไฟนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของ กล้องมองหลังนะครับใต้โลโก้ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเลยเชื่อมต่อเข้ากับหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับของเรานะครับก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยเวลาเราถอยรถนะครับก็จะสามารถเห็นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ สิ่งของต่างๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ที่บอกแจ้งเตือนนะครับเมื่อเราใกล้ถึงกับวัตถุนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับฝาท้ายของเราตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงให้แล้วนะครับเนี่ยครับเปิดง่ายๆมากๆเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับทั้งเปิดทั้งปิดง่ายมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ liner ของเราเป็น liner แบบใหม่นะครับตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็พื้นผิวของ liner เราลอนนะครับตัวนี้เรียบมากๆเลยนะครับก็สามารถนะครับนั่งหรือนอนได้สบายเลยแล้วก็บรรทุกของได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าเราขยายฐานล้อให้ยาวขึ้นนะครับ50 มิลด้วยกันนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของโวลต์ไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ 230 โวลต์กับไฟแบบ 12 โวลต์นะครับก็เป็นปลั๊ก3ตากับแบบช่องที่เสียบชาร์จนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ไฟส่องสว่างดวงที่ 3 ของเรานะครับตัวนี้นะครับถ้าเราล็อกรถนะครับเราก็สามารถที่จะล็อกในส่วนของ เราสามารถไขกุญแจนะครับเพื่อล็อกในส่วนของฝาท้ายได้ด้วยเพื่อว่าเราจะได้ไม่มีใครมาเปิดนะครับเพื่อหยิบของนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสติกเกอร์ที่เราติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นคำว่า Ranger นะครับก็ติดตั้งทับกับในส่วนของรอยปั๊มที่เป็นจากโรงงานของเรานะครับเนี่ยครับตัวนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับแค่เปลี่ยนล้อแม็กนะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์เพียงเท่านี้เองตัวรถก็ดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับฝาถังน้ำมันของเรานะครับแค่กดคลายล็อกรถนะครับก็สามารถ pop up ฝาถังน้ำมันได้แล้วชนิดน้ำมันของเรานะครับเติมดีเซลธรรมดานะครับลูกค้านะครับแล้วก็สามารถเติมดีเซล B7 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถของ Wildtrak กันนะครับคอนเซปต์ของ Wildtrak นะครับตัวเบาะของเขานะครับก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับมาพร้อมกับการเดินด้ายแบบสีส้มนะครับเนี่ยครับด้านหลังนะครับของตัวรถเรานะครับก็จะมีแอร์นะครับแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับสำหรับตอนหลังของเราแล้วก็มีช่องโวลต์ไฟนะครับแบบ 230 โวลต์กับช่องนะครับ USB ทั้ง Type A Type C นะครับเพื่อรองรับการใช้งานนะครับของลูกค้าแบบทุกๆ รูปแบบเลยนะครับ ด้านล่างของตัวเบาะของเราก็จะมีช่องนะครับในการเก็บอุปกรณ์กับ สามารถเก็บได้ทั้งซ้ายขวาเลยแล้วก็บริเวณพนักพิงนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของ ช่องในการเก็บ แม่แรงนะครับและอุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางนะครับรวมถึงนะครับเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถของเรากันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเริ่มจากในส่วนของหน้าจอกลางของเรานะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับรองรับแบบ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็สามารถ เป็นแบบไร้สายให้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็รองรับระบบ Ford Pass นะครับใช้งานง่ายมากๆเลยตัวนี้เหมือนกับว่าเรามี iPad อยู่ที่หน้าจอนะครับสามารถปรับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับตัวนี้ใช้งานต่างๆควบคุมอุณหภูมิเปลี่ยนคลื่นนะครับอะไรต่างๆสามารถบังคับที่หน้าจอนะครับหรือปุ่มแมนนวลเราก็มีให้ลูกค้าเลือกใช้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับลองลงมาตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องนะครับที่ชาร์จไฟนะครับที่ชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับไม่ว่าจะเป็นiOS Android นะครับก็สามารถใช้งานได้มาพร้อมกับช่อง USB แบบ 2 ช่องให้นะครับ เกียร์ของเราตัวนี้นะครับเป็นเกียร์นะครับอัตโนมัติ 10 เกียร์ด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถปรับเป็น manual mode นะครับหรือโหมดเกียร์ธรรมดาได้ด้วยที่ตัวโหมด M นะครับตัวนี้เบรกมือของเราตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบ Stop and Go ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆ แต่ละโหมดของเรานะครับตัวนี้เป็นตัวปุ่มปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นปุ่มปิดระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับถ้าเราจะปิดเขาก็คือต่อเมื่อรถเราติดอยู่ในหล่มโคลนต่างๆนะครับเรากดตัวนี้ off นะครับรถของเราก็จะสามารถที่จะตะกุยออกมาจาก บ่อโคลนอะไรต่างๆ ได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับมาในส่วนของพวงมาลัยของเรานะครับตัวนี้นะครับพวงมาลัยของเรานะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับนี่ครับตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ มาพร้อมกับ ปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับทางด้านนี้นะครับแล้วก็ Airbag ของเรามีทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันคู่หน้าด้านข้างม่านนะครับแล้วก็บริเวณหัวเข่าของผู้ขับขี่นะครับปุ่ม Start ของเราตัวนี้ก็เป็นแบบ Push Start ให้แล้วนะครับ นี่ครับภายในตัวรถของเรานะครับกระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงให้ด้วยนะครับเรียกว่าครบครันกันไปเลยนะครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้ถึงแม้จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวท็อป4x2 นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีช่องวางแก้วน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่า เรียกว่าแบบว่าเรารองรับการใช้งานทุกๆ รูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแก้วตรงด้านบริเวณตรงข้างของตัวเกียร์ของเรานะครับตรงบริเวณคอนโซลนะครับหรือตรงบริเวณที่ตรงบริเวณประตูนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถ กระบะฟอร์ดนะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับกระบะฟอร์ดนะครับตัว ขับเคลื่อนนะครับ2ล้อนะครับเป็นแบบ 10 เกียร์นะครับลูกค้าอยากได้ตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะมีรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอาจจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้านะครับมีทีมไฟแนนซ์วิ่งไปเก็บเอกสารให้ถึงที่บ้านนะครับแล้วก็อันนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยแล้วก็จองออนไลน์นะครับโอนเข้าบัญชีบริษัทปลอดภัย 100% นะครับสำหรับคลิปนี้อันจบการรีวิวนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับสวัสดีครับ